เพื่อนๆที่กำลังสนใจแจ๊สนะคะ แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz 1.5 RS นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2019จด2019 นะคะ การใช้งานของเขานะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลย คันนี้นะคะไมล์เพียง 33,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ราคา 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ และผ่อนเบาๆ 8,300 บาทตลอดยุคสัญญานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ไฟหน้า LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ RS อยู่ตรงข้างหน้านะคะ มีทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้ว ข้างในนะคะคันนี้ได้เป็น push start มาให้แล้วนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมความเร็วอัตโนมัติ cruise control นะคะ ตัวนี้ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะขับรถนะคะ แล้วก็มี paddle shift มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ คันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะของเขานะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ความปลอดภัยครบครันนะคะถุงลมนิรภัย 7 จุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และกว้างมากๆเลย เบาะนะคะสามารถปรับพับได้อีกนะคะ ในเป็นแนวราบแบบนี้เลยนะคะ 60 40 นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านท้ายกันนะคะ คันนี้นะคะได้มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วนะคะ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดมาให้แล้วนะคะ คันนี้ได้เป็นเซ็นเซอร์นะคะ ขณะถอยจอดมีให้2จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ นี่เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะคะ ข้างในเบาะปรับพับได้ แนวราบเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถใส่ของเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ และก็คันนี้นะคะ มีชุดแม่แรงยางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ นี่มีมาให้แบบครบๆแบบนี้เลยนะคะ น็อตฝาท้ายนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ นี่ได้เป็นน็อตเดิมเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ นี่ เม็ดอาร์คก็ยังแบบคมๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะได้รับการตรวจ inspection ให้แล้วนะคะ 344 จุดนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีการกรอไมล์นะคะ เขียนลงไปในใบสัญญาซื้อขายได้เลยนะคะ และของเรานะคะมีโปรโมชั่นของแถมให้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขัดสีเคลือบแก้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ รับประกันหลังการขายนะคะ 2 ปี 20,000 โลนะคะ 247 รายการเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ และก็ของเรานะคะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 3 ปีนะคะ และแถมฟรีน้ำมันเต็มถังกลับบ้านให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บอยออโต้กรุ๊ปสาขามีนบุรีนะคะ ร้านของเราอยู่ปากซอยสุวินทวงศ์ 4นี่เองนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ